เราก็จะมาลงรายละเอียดของเส้น เส้นที่น่าสนใจก็คือเส้นชีวิต สำหรับเรื่องของเส้นชีวิตก็จะดูเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย การดำเนินชีวิตนะ ก็คือเส้นนี้นะครับ จุดนี้ สิ่งที่พบเห็นคือ ต้นเส้นเนี่ยจะมีเกาะ ลักษณะนี้ ก็ต้องถามก่อนว่าเจ้าของมือมัก ปวดเมื่อยตามบ่าไหล่คอไหม หรือ ในวัยเด็กเนี่ยใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากหรือเปล่า จุดที่น่าสนใจจุดที่สอง ก็คือเกาะตรงนี้ เกาะบริเวณนี้ อันนี้ก็ขออนุญาตถามว่า มีโรคภัยหรือว่าความเจ็บป่วยไม่สบายเกี่ยวกับช่วงขาช่วงเข่าไหม รวมถึง ส่วนของอวัยวะเพศได้ด้วยระหว่างต่ำกว่าเอวมาจนถึงเข่า มีโรคเกี่ยวกับส่วนนี้หรือเปล่า อ่า ทีนี้ ก็จะมีเรื่องที่น่าสงสัยอีกก็คือ ในช่วงอายุประมาณนะครับสามสิบห้า ในช่วงสามสิบห้า ของเจ้าของมือเนี่ยเป็นช่วงที่ชีวิต ต้อง ทำงานหนัก เหมือนกับว่า ต้องลงทุนทำอะไรแล้วก็เริ่มพัฒนาไต่เต้าสู่ความยากลำบากแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้น หลังช่วงสี่สิบสอง ประมาณสี่สิบสาม ถ้าเกิดลงทุนตั้งแต่ช่วง สามสิบห้าเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะคืนทุนประมาณที่สี่สิบสองจะค่อยๆทยอยใช้หนี้ใช้สินหมดไป แล้วก็ เหมือนกับว่าเป็นช่วงขาขึ้นดีกว่าอ่า พอพ้นสี่สิบสองมาแล้วอ่ะเศรษฐกิจทางการเงินของเจ้าของมือจะดีขึ้น ต่อไปนะครับ ต่อไป อันนี้ก็ดูดูภาพรวมให้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเส้นชีวิตเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็ต้องถามว่ามีความเจ็บป่วยไม่สบายเกี่ยวกับคอบ่าไหล่ไหม จุดที่สองก็คือ มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าที่เป็นตั้งแต่ช่วงเอวลงไปจนถึงเข่า